สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะฮะวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเนาะนะครับ เมื่อวานนี่ก็เป็นมือเฮ็ดงานมือสุดท้ายประจำสัปดาห์นะหลายๆคนนะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นมือวันหยุดของหลายๆคนคือกันนะฮะแต่ว่าบางคนก็ยังทำงานอยู่นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับนักลงทุนจะไม่มีวันหยุดเลยนะฮะบอกได้เลยนะครับนักลงทุนนี่ลงทุนเสมอเพราะเราหากำไรนะฮะนักลงทุนจะหากำไรทุกๆวันนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้นะครับวันเสาร์แล้วสิ่งที่ควรจะระวังมีอะไรบ้างย้ำนะครับว่ามีอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปฟังกันวันนี้วันนี้นะไม่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย vip ฮานอยปกติฮานอยพิเศษนะฮะบอกได้เลยว่า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางจากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผม ในวันนี้นะเสาร์อาทิตย์อาจารย์เคยบอกไว้แล้วว่าสัญญาณเบิ้ลเนี่ยมันมาแล้วนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็เบิ้ลในฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติเบิ้ลไปนะซึ่งอาจารย์ก็บอกไว้แล้วว่าถ้าใครอยากกันเบิ้ลก็ได้เพราะช่วงนี้เลขหามเลขเบิ้ลค่อนข้างที่จะมาแบบ รัวๆจริงๆนะครับเลขหามเลขหามนะครับแล้วก็เลขเบิ้ลนะครับ เอาเป็นว่านะฮะฮานอยเมื่อวานเนี่ยนะครับเราจะย้อนไปดูผลกันก่อนก่อนที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้นะครับ ฮานอยพิเศษนะฮะหกเจ็ดหกสามหกนะครับฮานอยปกติสองหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับฮานอย vip สี่เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ถามว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะผลก็ โอเคนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเราก็ไป <coughs> รวบได้ที่ฮานอย vip นะครับรวบที่ฮานอย vip ก็คือตามสเต็ปเลยนักลงทุนจะรู้ดีว่า ได้ให้หยุดหลุดให้ทบนะฮะบอกได้เลยนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงแล้วความเสี่ยงนั้นจะนำพากำไรมาให้ตัวเรานะครับ สำหรับวันนี้นะฮะแนวทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแนวทางวันนี้จะไปต่อไหมนะครับเรา จะนั่งดูเฉยๆหรือลุ้นไปแบบลมๆหรือเปล่าแต่อาจารย์บอกได้เลยว่าไม่ควรที่จะนั่งดูเฉยๆนะครับบอกได้เลยว่าร้านอาหารตามสั่งของเรานะนะครับร้านอาหารพี่รวยเรานี่จัดเต็มจัดหนักจริงๆนะมีทุกฮานอยเลยนะครับ ส่วนชุดวินเดี๋ยววันนี้อาจารย์ก็จะเขียนให้เขียนให้เหมือนเดิมนะครับเขียนให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะวินเป็นยังไงนะครับชุดวินหลายๆคนโอ้โหอาจารย์การลงทุนชุดวินเนี่ยมัน มันเยอะจังบางคนก็จะมีคำถามนะครับทำไมดูเยอะจังนะครับเพราะมันเป็นเลขชุด ชุดวินคือเลขชุดคือนักรบนักลงทุนจริงๆที่จะลงทุนนะเพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะลดทุนเพิ่มกำไรนะฮะลดความเสี่ยงด้วยนะถามว่าทุนใช้สูงไหมสูงแต่ลดความเสี่ยงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้เพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยน้อยมากๆเลยที่จะผิดพลาดนะครับแล้วก็หลุดเมื่อไหร่ให้ทบทบคูณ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 สามยิ่งดีนะครับ เมื่อไหร่คูณสามหลุดครั้งที่หนึ่งคูณสามครั้งที่สองคูณหกไป ยังไงก็ได้กำไรคืนแน่นอนนะครับในวันวันหนึ่งนะครับ สำหรับฮานอยวันนี้นะฮะฮานอยพิเศษนะอาจารย์ให้เด่นสองรองสี่นะครับเด่นสองรองสี่ฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นเจ็ดรองเก้านะครับฮานอย vip อาจารย์ให้เด่นสามรองแปดนะครับ ก็จะเป็นนะครับสอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้านะฮะสอง สาม สอง แปดนะครับแล้วก็สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ สาม สี่ แปดนะครับ แล้วก็เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด แปดแล้วก็เก้า สาม เก้า แปดแล้วก็อ่าแล้วก็สาม แปดนะฮะ วันนี้ถ้าอาจารย์มองนะฮะวันนี้ควรที่จะกันเบิ้ลไว้หนักหน่อยนะครับล่าเบิ้ลได้เลยพรุ่งนี้ก็ยังล่าได้นะครับเพราะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนี่ยบอกได้เลยว่าฮานอยอ่ะร้านฮานอยของเราเนี่ยมักจะพาเบิ้ลมานะครับกินให้อิ่มหนำสำราญไปเลยนะสำหรับเสาร์อาทิตย์นะครับ เม็ดเดียววันนี้อาจารย์มองว่าเจ็ดจะไหลนะครับเจ็ดจะไหลนะครับเม็ดเดียวเจ็ดรัวๆเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะฮะให้อาจารย์อาร์มกับทีมงานนะครับเพื่อที่ไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้นะฮะทุกคลิปทุกแนวทางอาจารย์จะสอดแทรกในเรื่องการเทคนิคการลงทุนไปให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์อาร์มขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ